แดดออกแดดมันมันร้อนเกือบยี่สิบเนาะมันประมาณยี่สิบ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะวันนี้สวนหลังบ้านพามาชม green house อีกรอบแล้วนะคะไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยเนาะเพราะว่าเราไม่ว่างนะคะเราเร่งทำงาน วันนี้เราพามาชม green house ในกระถางนี้คือใบบัวบกที่เขาร่วงนะคะไม่ใช่ใบบัวบกสิต้น ต้นบัวบกใช่ไหม เนี่ยเม็ดมันขาวๆนะคะมันร่วง เม็ดมันขาวๆอันนี้ขึ้นเต็มเลยนะคะกระถางนี้ไม่ขึ้นเนาะกระถางนี้ขึ้นบ้างประปราย นี่ใบต้นต้นบัวบกของเรานะคะ เดี๋ยวเราให้ดูต้นนี้ เดี๋ยวเราให้ดูกระถางนี้พูดผิดนี่กระถางนี้ก็ขึ้นประปรายนะคะคือเขาขึ้นเองนะคะเราไม่ได้ ไม่ได้เพาะเขามันก็ขึ้นเรื่อยๆเนาะกระถางนี้ดูที่ความชุ่มชื้นกับความร้อนนะคะอันนี้มันรอดมาปีนี้รอดแค่ต้นนี้ต้นเดียวนะ อันนี้คือมันมันขึ้นมาใหม่ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับใบบัวบก อันนี้เอาไว้ในบ้านต้นมะกรูด อันนี้เพาะใหม่นะคะอย่าเพิ่งดูนะเพราะว่า ว่าจะไม่ให้ดูนะเนี่ยอ่ะนิดนึง อันนี้คือ ผักบุ้งแก้วผักบุ้งแก้วผักบุ้งที่ทำเย็นตาโฟเนาะ บุ้งขาวๆอันนี้เป็น กะเพรา ใบแมงลัก พริกที่ในสวนเราเองนะคะได้เป็นร้อยต้นปีนี้เราไม่ได้เพาะขายเนาะเพราะว่า ไม่มีเวลาทำทำงานนะคะ อันนี้ก็มาลองดูใบกะเพราเหมือนกันนะคะ ข้าวโพดข้าวโพดเหนียว แล้วก็มะมะเขือ ดูมะเขือเรานะ มะเขือ สี่สามกระถางเลยนะคะดูมะเขือนี่สองกระถางนี่กระถางนี้ด้วยมะเขือ โอ้เป็นพัน เลี้ยงไม่ไหวเนาะแต่ว่าเพาะดูเพาะเฉยๆนี่แหละ เลี้ยงแค่สิบต้นยี่สิบต้นแค่นั้นแหละ ที่เหลือก็ปล่อยทิ้ง มันก็แจกเข้าไปเนาะถ้ามันพอได้กินอันนี้คือเราลองดูนะคะ พริกบ้านเราเพาะเอง โอ้นี่พริกเผ็ดจัดเพาะเองนี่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 พริกเราคงจะเอาแค่ต้นนี้ก็พอแล้วเพาะเพาะเพาะไว้ทำพันธุ์ สวยงามเนาะ สวยงามมากเลยชอบด้วย สวยงามไม่มีเวลามาเล่นเลยนะไม่มีไม่มีใช่มีเวลามาเล่นมัน มันต้องใช้ฟีลลิ่งแบบว่าอยากทำคลิปอะมันถึงจะออกมาพอได้ แม่งก็มาถ่ายแบบนี้ไม่มีคอนทงคอนเทนต์อะไร อันนี้เป็นผักขะแยงนะคะ ผักขะแยงมันรอดมาสองกระถางนี่อีกกระถางนึงนี่กระถางนี้ได้ดูอู้แดดออกอะแดดมันมันร้อนเกือบยี่สิบเนาะมันประมาณยี่สิบได้ไหม มันก็จะเขียวๆนะคะ มันเริ่มเขียวแล้วเมื่อก่อนมันเหลืองๆเห็นไหมนี่มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว นี่มันออกมาเขียวแล้ว รอดมาสองกระถางอันนี้ต้นเล็กนะคะใส่ปุ๋ยไปแล้วยังได้แค่นี้เลยเนาะเพราะว่าเขาต้องการแดด จากนี้ไปถ้าเห็นเขาทอดมาสูงขนาดนี้น่าจะรอดน่าจะโอเคแล้วนะคะ นี่ประมาณนี้ผักขะแยงเรา ผักขะแยงเรา ผักใบนี้ก็ สลัดอันนี้ต้องมาตัดแล้วก็ชำมีคนถามหาอยู่นะแต่ว่าไม่ว่างทำนะคะ อันนี้คือบักอือบักอืออันนี้คือฟักทองนะคะฟักทอง บักอือเราฟักทองเรานี่ ฟักทองไทยเก็บเก็บเม็ดเอ้ย เอาเม็ดมันออกมา เก็บไว้ให้มันรู้ว่าเป็นฟักทองเนาะบางทีเราก็ลืม นี่ไม่ลืมละฟักทองฟักทองฟักทองเหนียว อันนี้เป็นแตงนะคะอยากกินแตงกวาเราก็เลยปลูกแตงกวาปีนี้ปลูกที่อยากกินนะคะ ที่เห็นเห็นในปลูกที่อยากกิน สลัดข้างบนสลัดสลัด แตงกวา โอ้ดูดูน้ำเต้าอยากกินน้ำเต้าอยากแกงน้ำเต้าเนาะ อยากแกงน้ำเต้า ลูกน้ำเต้า ดูข้างบน ดูข้างบนน้ำเต้า ด้วยความที่อยากกินนะคะก็เก็บเอาพันธุ์มาจากไทยปีนี้ไปไทยมาเหมือนกันเนาะ โอ้โห ตรงนี้จะเป็นฟักแฟง ฟักแฟงกับมะระขี้นก ฟักแฟงนี่ขึ้นช้ากว่าเพื่อนเลย ดูสิหรือว่ามันต้องการอากาศเราก็ไม่รู้เนาะเราเนี่ยนี่มันเน่า เราไม่ไม่ปิดมันดีกว่า เพราะว่าดูแล้ววันนี้นี่มันเน่าปล่อยมันละ ฟักแฟงที่ปิดไม่ใช่อะไรนะอย่ากลัวไอ้นั่นมากินมันไม่ปิดละเพราะว่ามัน มันดูมันจะเน่า เราไม่ปิดแล้วปล่อยมันละ อันนี้ฟักแฟง แฟงแฟงแฟงหรือฟักแฟงเนาะ นี่ใน green house เราก็แค่นี้นะคะปลูกในสิ่งที่ อยากกิน ปีนี้ปลูกไม่เยอะนะคะ ปลูกในสิ่งที่อยากกินแค่นั้น ต้นตูนนี่ต้นตูนหวาน มันรอดอันนี้มันสูงแล้วเนาะแดดมาแป๊บเดียวนี้ใบมันสูง โอ้ อันนี้ดูสิ นี่นี่ มันจะรอดไหมไอ้นั่นมาทาก มันหวานแล้วทากมันชอบกินอ่ะ แต่มันรอดมาหลายปีแล้วนะเนี่ย อู้นี่เราโยนพริกเม็ดพริกเผ็ดไปด้วยพริกยาวนี่หว่า ขึ้นก็ค่อยปลูกดูไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรที่เห็นเป็นเม็ดเม็ดน่ะขี้ไก่อัดเม็ดนะคะใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดอุ้ยลืมใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดตัวนี้ใส่หน่อยสิ เดี๋ยวเราใส่มันเนาะ ไก่อัดเม็ด ต้นไม้ ต้นดอกไม้สองต้นนี้ ดอกเบญจมาศฝรั่ง มีความหมายว่ารักเธอข้างเดียวแอบรักเขาข้างเดียว แล้วก็ต้นนี้ forget me not อย่าลืมฉันนะคะ ก็ เอฟ ซี อย่าลืมสวนหลังบ้านนะคะ เข้ามาติดตามให้กำลังใจเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะเราก็จะจากไปด้วย ดอกไม้สองต้นนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุก subscribe ทุกกำลังใจส่งมาให้สวนหลังบ้านนะคะ อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาให้กำลังใจเราเยอะๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนค่ะ